บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัดเข้ารับรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติจัดงานประกาศผลรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 ผนึกกำลังของ MSME ไทยให้เติบโตสมดุลยั่งยืน โดยภายในงานนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้เกียรติมอบรางวัล SME ดีเด่นหรือ SME Outstanding of the SME National Award กลุ่มธุรกิจยาและอาหารเสริมแก่คุณพีรภพ หาญไกรพงศ์ประธานกรรมการบริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัดโรงงานรับผลิตยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากการประกวดรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางแสดงความเป็นเลิศของการบริหารจัดการองค์กรระดับสากล
ครับผมพิรภพ หาญไกรพงศ์นะครับประธานกรรมการบริษัทเคนยากุประเทศไทยครับผม
ครับผมภูรพัฒน์ หาญไกรพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัดครับ
วันนี้เรามารับรางวัล SME Award นะครับครั้งที่ 15แต่วันนี้ได้รับรางวัลเป็นรางวัล SME ดีเด่นนะครับในสาขาของกลุ่มยาและอาหารเสริมครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเข้าร่วมงานSME Award ครั้งที่ 15 ในวันนี้นะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับภาคภูมิใจกับบริษัทจริงๆครับที่ได้ก้าวมาสู่การรับรางวัลในครั้งนี้ครับถ้าจะให้พูดถึงคำถามนี้นะครับมาตรฐานและก็ความ ยั่งยืนของมาตรฐานของเราเนี่ยมันเป็นตัวบอกถึง การพัฒนาการมีมาตรฐานการทำทุกอย่างให้ตรงตามเป้าหมายเนี่ยมันจะนำไปสู่การประสบความสำเร็จในการกลุ่มอาหารและยาในกลุ่มนี้นะครับ บริษัทของเรานะครับก็เป็นบริษัทรับผลิตยาแผนปัจจุบันแล้วก็อาหารเสริมนะครับก็ เป็น บริษัทที่ก่อตั้งมา 40 ปีนะครับมาก็มุ่งเน้นในส่วนของ ผลิตอาหารเสริมที่มีนวัตกรรมต่างๆมากมายครับถ้าพูดถึงจุดเด่นของบริษัทนะครับเราก็จะมุ่งเน้นถึง ศักยภาพของลูกค้าเป็นหลักนะครับว่าลูกค้าต้องการที่จะมุ่งเป้าไปสู่ เป้าหมายไหนนะครับแล้วก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับ เรียกได้ว่ารางวัลนี้นะครับในกลุ่มรางวัลนี้นะครับก็แสดงถึงมาตรฐานของเรานะครับในการบริหารงานมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นการการันตีหรือก็ยืนยันได้ว่าคุณภาพมาตรฐานของโรงงานเนี่ย มีการ พัฒนาอยู่เสมอนะครับจนเป็นที่ยอมรับระดับประเทศนะครับก็ ทุกบริษัทนะครับมีโอกาสอยู่เสมอนะครับก็มุ่งมั่นพัฒนาในสิ่งที่เราจะก้าวเดินนะครับฉะนั้นอย่าย่อท้อใน เป้าหมายที่เราจะไป มุ่งมั่นต่อไปนะครับ คำนึงถึงมาตรฐานคำนึงถึงลูกค้าคำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ ริมรองความสำเร็จของ target หรือเป้าหมายที่เราจะมุ่งไปครับ ช่องทางทาง LINE Facebook ก็มีหมดเลยนะครับสามารถ กดค้นหาได้เลยก็คือบริษัทเคนยากุประเทศไทยนะครับ kenyaku.co.th ครับสามารถเข้าไปปรึกษาหาคำแนะนำหรือว่าอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการผลิตอาหารเสริมหรือผลิตยาก็เราสามารถจะตอบโจทย์ท่านได้เสมอเลยครับตลอดเวลานะครับ